พูดถึงสลากอยากให้ไปที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับที่นั่นมีตลาดค้าส่งสลากอยู่ขนาดใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยบรรยากาศก็มีผู้ค้ารายย่อยที่ไปเลือกซื้อสลากกันเป็นจำนวนมากนะครับแต่หลายคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันครับว่าสลากก็ยังแพงเหมือนเดิมครับ การซื้อขายสลากที่วังสะพุงจังหวัดเลยเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับราคาสลากขายใบละเก้าสิบบาทห้าสิบสตางค์เข้าไปแล้วถ้าเกิดขายแบบยกเล่มจะเหลือใบละแปดสิบเก้าบาทก็ยังแพงอยู่ดีนะครับ ยิ่งถ้าเป็นหวยชุดครับชุดสองใบเนี่ยใบละเก้าสิบสองบาทชุดสามใบใบละเก้าสิบสามบาทชุดสี่ใบใบละเก้าสิบเก้าบาทแล้วถ้าเป็นชุดห้าใบนะครับใบละหนึ่งร้อยบาทเลยทีเดียว ทางยี่ปัวขายสลากเล่าว่าที่รัฐบาลแก้ปัญหาสลากแพงโดยตัดสิทธิ์ผู้ค้ารายย่อยที่เอาไปขายในโลกออนไลน์เนี่ยหรือว่าไปรวมชุดแบบไม่มีการไต่สวนมันเหมือนกับการแกล้งเหล่าผู้ค้ารายย่อยอย่างที่จังหวัดเลยก็ถูกยึดไป สามพัน ถึง สี่พัน ราย ดังนั้นจึงอยากให้บอร์ดกองสลากทบทวนการแก้ไขปัญหาสลากแพงใหม่เพราะว่าที่ผ่านมาผู้ค้าสลากรายย่อยไม่ใช่ต้นตอของปัญหาสลากแพงขอให้คืนสิทธิ์กับคนที่ถูกตัดสิทธิ์ไปด้วยครับ